อ่าสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับอ่าวันนี้นะครับอยู่ในเกมในส่วนของ Oxygen นะครับ Not Included อ่าวันนี้เรามา พูดถึงการทำ เอ่อฟาร์มกันนะครับโอเค อ่าเป็น ผมจะทำในส่วนของฟาร์มตัว ตัวแฮทนะครับอ่าแล้วก็มาในส่วนของ เออเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ทำไมวันตรงนี้มันทำไมอ๋อ damage overloading นะครับน่าจะเป็นส่วนของไฟฟ้านะ เออเออไฟฟ้าจริงๆด้วย อ่าก็หาพื้นที่ทำฟาร์มก่อน อืมตรงนี้ไหมตรงนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะตรงนี้ เออ แต่สิ่งแรกตรงนี้ก็เยอะอยู่นะ แต่ดูในส่วนของเชื้อโรคนะครับอือหือนี่นะ ปอดติดเชื้อฉลามนะครับก็ ขอสร้างบันไดนะครับ ไปเอาแร่ตรงนี้หน่อย แล้วก็เราจะไม่มายุ่งเลยนะครับในส่วนตรงนี้ อ่าปุ๊บ อ่าบันได อย่างนี้นะ แล้วก็ขุดนะผมทำการขุดปุ๊บอย่างนี้ เออตรงนี้มันติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ย อ่าอย่างนี้อืมประมาณนี้นะครับ ผมไม่อยากยุ่งเยอะนะครับตรงนี้เดี๋ยว ติดเชื้อสลามมาขึ้นมายุ่งเลยนะครับ โอเค เอ่อขอเร่งความเร็วเป็นช้าหน่อยนะครับเพื่อที่จะสร้างนะครับเป็นจุดปล่อยสัตว์ดึกดื่ยนะครับตรงนี้อ่าเป็นคอกสัตว์นะมันต้องใช้อะไรบ้างเลย สถานีอาบน้ำตัดขนนะครับเป็นตัวไหน น่าจะอยู่ในส่วนของสถานี แล้วก็นี่นะครับอาบน้ำตัดขนโอเค วางไป อ่าในส่วนของคอกใช้โอเวอร์เรย์ห้องเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบหกกับเบื้องนะครับตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย อ๋อเหลือเหลือ เออแต่ต้องปิดตรงนี้นะเดี๋ยวก็ปิดตรงนี้อีกนะครับน่าจะพอแหละ อืมโอเค เก้าสิบหกกับเบื้องใช่ปะมันต่ำสุดเท่าไหร่เอ่ย คอกนะครับต่ำสุดสิบสองนะครับ ผมก็เออสร้างหลายๆห้องเลยนี่ไหม สิบสองนะตรงนี้ เชื้อโรคเออ กลัวมันจะ มันจะเป็นอย่าไปยุ่งดีกว่านะ <laughs> อ่าเดี๋ยวขอวัดพื้นที่หน่อยนะเป็นสามคูณเท่าไหร่ สามสี่สิบสองนะ ตรงนี้ อ่า สักประมาณนี้ ปึ๊บ แล้วก็สร้างอีกห้องนึง อ่า แล้วก็ สร้างเป็น อ่า จุดปล่อยสัตว์อีกนะครับ จุดปล่อยสัตว์ เออ ต้องเป็นนี่ ต้องมีนี่ด้วย เครื่องให้อาหารสัตว์นะครับ อ่า ลืมไป ลืมไป เป็นจุดปล่อยสัตว์ ปึ๊บ แล้วก็สถานีอาบน้ำตัดขนนะครับ เออ เดี๋ยวผมว่า ตรงนี้แบ่งอย่างนี้ดีกว่านะ เออ สักสองห้องนะครับ กำลังดี อ่า มันจะได้ไม่แออัดนะครับ เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ปึ๊บ จุดปล่อยสัตว์นะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็สถานีอาบน้ำตัดขน ตัวนี้ โอเค เรามาดำเนินการในส่วนของคอกสัตว์กันเลยนะครับ อ่า นี้ต้นกกเราก็เดี๋ยวเราเติบโตนะ ดูระดับงานหน่อย ปึ๊บ อ่า นี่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  เรายังไม่มีส่วนของพลาสติกอ่ะ ตรงนี้ขุดไปหน่อยดิ เออ รู้สึกมันอยู่นานเหลือเกิน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อาจจะทำในส่วนของโรงเก็บของนะครับตรงนี้ คิดว่านะครับ คิดว่า โอเค เอ่อ พลาสติกอ่ะ น่าจะอยู่ใน เอ่อ อันไหนเอ่ย นี่นะ เครื่องอัดโพลิเมอร์นะครับ แปลงปิโตรเลียมให้เป็นพลาสติก อืม ให้ความร้อนนะดิ ไอไอน้ำด้วย ผลกระทบเป็นไอน้ำนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ ความร้อน อ่า เดี๋ยวผม อ่ะ part หน้า เอาเป็น part หน้าแล้วกันนะครับ ผมจะทำในส่วนของโรงกลั่นปิโตรเลียมนะครับ บริเวณนี้ ขอดู overlay อุณหภูมิหน่อย เออ อืม บริเวณนี้นะ โอ้ย ตรงนี้มีปล่องด้วยนะ น่าจะมีปล่องอะไรอยู่ พิเศษด้วย นี่นี่ ตรงนี้ก็มีปล่องนะครับ ถามว่ามีปล่องยังไงครับ เป็นแร่ตรงนี้ครับ เป็นส่วนของนิวโทเรียมนะครับ แล้วก็ไม่สามารถขุดได้นะ อ๋อ อุณหภูมินี้ก็จะ อ่ะ แปลกกว่าปกตินะดู ตรงอื่นนะครับ แบบอุ่นๆตรงนี้ อ่า เย็นเฉียบอย่างเงี้ย ชัดเจนนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ ชัดเจนแน่แย่ตรงนี้ ก็น่าจะทำในส่วนของบ่อดูดน้ำมันตรงนี้นะ แล้วก็ขุดบริเวณนี้ ปึ๊บ แล้วก็ อ่า วางแผนไว้นะ ผมจะไปขุดตรงนี้หลังไมค์นะครับ แล้วก็ทำเป็นในส่วนของปิโตรเลียมนะครับ อ่า เราจะเอาน้ำมันใต้โลกมาใช้กัน อ่า ปึ๊บ นี่ อ่า ก็ออกมานะครับ ได้มาเป็นจุดปล่อยสัตว์ดึกดื่ยนะครับ ตรงนี้ผมจะปล่อยเป็นตัวอะไร ส่วนของแฮทไหม ลูกแฮท อ่า หนึ่งอัน ลูกแฮท ลูกแฮท นี่ไหนแฮทอยู่ไหนวะ อ่า นี่แฮท อ่า โอเค ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เลี้ยงอะไรดี มันมีตัวอะไรให้เลี้ยงบ้างครับ ผมมีตัวพิษหรือเปล่า ตัวพิษอ่ะ มันไปไหนแล้วเอ่ย นี่มีแฮทอยู่นะครับ ตัวแฮท ตัวนี้เหรอ รู้สึกผมมี เอ๊ะ มันไปไหนนะตัวพิษอะ ตัวเขียวๆครับ อืม อ่า มีแฮทตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นแฮท ใบเสร็จนะครับ อ่า ผมก็ อ่ะ ใส่ไปด้วย เป็นตัวแฮทนะครับ เนี่ย ใบเสร็จนะครับ แล้วก็ลูกแฮทด้วย โอเค เรียกไอ้ตัวนั้นมันไปไหนแฮะ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ที่มันเหลือนะ ผมขอสร้างอีกนิดแล้วกัน ปึ๊บ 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 อ่า แล้วก็เจาะนะครับ แมวตรงนี้ดิ โอเค เจาะประมาณนี้ ปึ๊บ อาจจะสร้างอีกคอกนะครับ ตรงนี้ เอานี้ออกหน่อย เดี๋ยวมาดูโอเวอร์เลย์นะครับ นี่นะครับ เป็นคอกสัตว์แล้วนะครับผม อ่า นี่ก็เดี๋ยวกำลังสร้างอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นคอกสัตว์เรียบร้อยแล้ว โอเค อืม รีบหน่อยสิ อ่า อาหารนะครับ ตัวนี้มันจะกินในส่วนของอาหาร อาหารแฮท แฮทนี่นะครับ อาหารมันจะกินในส่วนของดินนะ เนื้อดิบไม่เอา ผมให้เป็นทรายแล้วกัน ทรายเยอะนะครับ อ่า เห็ด แล้วก็อาหารเห็ด แล้วก็ลูกเห็ดนะ มันจะมีลูกเห็ดด้วย เออ ลูกเห็ดนี่นะครับ มันกินในส่วนของทรายนะครับผม ใช่ปะ มันกินทรายหรือเปล่าวะ ขับถ่ายเป็นถ่านหินนะครับเนี่ยกินพวกทรายนะครับ แล้วก็ไอเห็ดตัวเขียวๆตัวไหนแล้ววะ อ๋อ อ่ะขอเร่งความเร็วหน่อย เฮ้ยมันแอบกินอะไรวะเนี่ย มะกรูดเลย อ่านี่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 ผมเจอแล้วตัวพิษนะตัวพิษตัวพิษ ตัวพิษผมจะ สร้างไว้ด้านบนนี้ดีกว่านะ เอ่อปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ อืมถ้าตัวพิษผมไม่ต้องสร้างพื้นดีกว่า อ่าเดี๋ยวมันจะทำการปลูกเมล็ดของมันเองนะ สร้างเป็นประตูโป่งนะครับแล้วก็ ส่วนของ จุดปล่อยสัตว์นะครับแล้วก็นี่นะครับโรงอาหารแล้วก็ในส่วนของสถานี อาบน้ำตัดขนนะครับโอเค ตรงนี้ อ่าตรงนี้ไม่เป็นไร อ่านี่นี่นี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วนี่นะครับ เออทำไมติ๊กไม่ได้อะบั๊กอะ อ่านี่นี่เห็นแล้ว กินในส่วนของดินนะครับดินดินดินไม่กินทรายสินะ อ่าโอเคกินในส่วนของดิน มันไม่จับอ่ะเขาไม่จับอ่ะ อ่า ต้อนโอเค นี่นะครับตัวแฮดต้อน มีอีกเปล่าเอ่ยมีอีกเปล่าเอ่ย อ่าเราเกมเซฟสักแป๊บโอเค อืมสร้างกันยับยับนะผมสร้างกันยับยับ อ่าตัวนี้น่าจะเป็น ส่วนของอ่าตัวนี้เห็ดเบ็ดเสร็จนะครับผมจะให้กินในส่วนของ เอ่อดินนะครับแล้วก็ดินปฏิกูล โอเคประมาณนี้ ไอ้อื่นอย่าให้กินเลยมันหายากเนาะโอเค แล้วก็ด้านบนนี้ก็สร้างกันอีกนะครับ เป็นห้องยังไงอ่าเป็นห้องแล้วนะอ่าเป็นคอกสัตว์นะครับ เดี๋ยวสร้างตรงนี้ด้วย โอเคตรงนี้สลามยังไม่มาถึงนะครับ ต้อนในต้อนยัง นี่ปั๊มกันรัวๆนะครับเครื่องทำกรวดนะครับ อืมนี่กกฤาษีนะ อ่าได้ผลผลิตมันแล้วนะครับสบายแล้วทีนี้ ดูอุณหภูมิหน่อย โอ้ตรงนี้ค่อนข้างร้อนนะค่อนข้างร้อนนะครับมันก็เลยปรับช้าหน่อยนะ โอ้โหอาหารเต็มเลยอาหารเพียบนะตอนนี้มี หนึ่งแสนหกหมื่นกว่าแคลอรี่นะครับโอ้โห เอาเป็นส่วนของต้นนี้แล้วกันนะ ต้น ใบเมิร์ด อ่ะตรงนี้นะครับผมจะให้ปล่อยเป็นตัวของ ตัวพิษนะครับตัวพิษอ่าเนี่ยตัวพิษ อยู่ไหนนะตะกี้ แวบๆนะครับนี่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 ตัวพิษนะครับโอเค ต้อนสัตว์นะครับ อ่านี่นะครับตัวเห็ด มาแล้วนะครับอ่านี่มาอยู่ในนี้แหละ ดูสถานะกันมันมีความสุขนะครับผมมามีความสุขร่าเริงนะครับได้อาบน้ำตัดขนแล้วนะครับ อ่านี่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 นะครับเห็ดเบ็ดเสร็จนะครับ มาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมันจะจับเห็ดนะนี่ครับถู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  ถูถูถู อ่าฮะ สุดยอดนะครับอ่านี่ครับเห็ดก็มีการไข่แล้วนะครับ นี่มีการไข่แล้วนะครับอ่าไข่ลูกเห็ด อ่าตัวนี้ก็เป็นต้นพริบนะครับ อ่าตัวพริบไม่ใช่ต้นพริบดิ เอ่อมันจะกินในส่วนของ อันนี้เป็นต้นอะไรเลย อ๋อเป็นกกนะอ่านี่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 ถอนรากถอนราก มันจะหากินในส่วนของต้นนี้นะครับเป็น อาร์มเบิลทรี ต้นอาร์มเบิลนะครับ อ่าถอนมาแล้วนะ อ๋อตัวนี้ปลูกได้ปะอืม ใช้กระถางอีกเหรอ อ่ากระถาง สร้างไว้จากตรงนี้โอเค อ่าต้นพริบตัวพริบนะ มันจะกินอะไรเลย เอ้ยมันกินอะไรวะตัวนี้ อ๋อ กินในส่วนของนี่ครับ อ่า ต้นบับเบิล ต้นอาร์เบิลนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปลูกต้นอาร์เบิลให้มันนะ นี่นี่นี่เร่งงานหน่อยตรงนี้ ปึ๊บ อ่า พ่อครัวมาสร้างเหรอ นี่ จริงๆด้วยนะ พ่อครัวมาสร้างจริงๆด้วย แล้วก็ปลูกในส่วนของต้นนี้เลย นี่ต้นอาร์เบิลนะครับ โอเค วางไป อ่า จับตัวพิษมาตัดขนหรือเปล่า อ่า ใช่จริงๆด้วย นี่นะครับ อื้อหือ ยิ้มเลย นี่ อ่า นะครับ มีความสุขนะครับผม ขนสะอาดนะครับ โอเคอยู่ มีตัวเห็ดเพิ่มมั้ยวะ มันหายไปไหนหมดแล้ว มัน มันไปมุดหัวอยู่ไหนหมดนะครับ โห ตอนไม่ต้องการนะแบบ โอ้โห อย่างเยอะนะครับ ทำไมล่ะนี่ อ๋อ ต้องใช้ระบบชลประทานด้วยเหรอ อืม หรือว่าผมถอนรากก่อนดีกว่า ให้ตัวนี้นะ ตัวพิษนะครับ เอ่อ เก็บในส่วนของ เมล็ดอาร์เบิลนะครับ แล้วก็มาปลูกเองดีกว่านะ ต้องสร้างอันนี้ดีกว่า สร้างตู้นะครับ สร้างตู้ อ่า สร้างตู้นะครับ สร้างตู้เก็บของ แล้วก็ให้ใส่เมล็ดอาร์เบอร์นะ แล้วก็ตัวนี้มันจะไปคุยๆนะครับ แล้วก็มาปลูกเอง อ่า โอเค น้ำมันนี้มันมาจากไหนฮะ อ๋อ ตอนนี้ต้นกกเรากำลังโอเคเลยนะครับ ดูโอเดออกซิเจนนะครับ โอ้โห ตรงนี้ ออกซิเจนน้อยมาก แต่ตรงนี้หนาแน่นมากนะ โอ้โห อุณหภูมิร้อนอ่ะ โอ้โห นี่ขนาดมีต้นนี้นะครับ มีต้นในส่วนของ วีดเบิร์ดนะครับ ไม่มีใครมาถอนตัวนี้เลยเหรอ เออต้องหาคนมาถอนนะครับ นี่เป็นถังเก็บของเหลวนะเอาเดี๋ยวผมค่อยเอาไปใช้ในส่วนของ part ที่ว่าจะสร้างในส่วนของปิโตรเลียมนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมจะเก็บในส่วนของเมล็ดพืชนะครับ เป็นเมล็ดอาร์เบอร์นะครับนี่ โอเค อืม ตรงนี้มีเมล็ดอาร์เบอร์ป่ะ เออ เมล็ดพืชนะครับ ออกให้หมดนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค ปึ๊บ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 ถอนมา อ๋อ ผมไม่ได้สั่งถอนเหรอ อืม ต้องการความดันบรรยากาศนะ ตรงนี้มันทำไมวะ ความดันบรรยากาศมันไม่ขึ้นนะ อืม งงเลยครับ งงเลย อืม เดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะครับ อันนี้ผมสร้างอันนี้ดีกว่าไหม เอ่อ เป็นในส่วนของตะแกรงนะครับ ระบายความร้อน ระบายอากาศนะ เผื่อมันจะช่วยนะครับ อืม ตอนนี้คอกสัตว์ก็ อ่า นี่นะครับ เป็นคอก คอกเลี้ยงสัตว์ดึกดื่นนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ในส่วนของ part นี้ก็น่าจะจบแค่นี้หรือเปล่า เออ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ อู้ นี่นะครับ ผมไปในส่วนของ หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบแล้วนะ อ่า เดี๋ยวจะมาขุดอันนี้หลังไมค์ให้นะครับ ขุดให้ไปถึงอวกาศแล้วก็ไป ส่วนของปิโตรเลียมเหลวนะครับ น้ำมันดิบนะครับ มากลั่นเป็นปิโตรเลียมนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ในส่วนของคอกสัตว์นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ขอบคุณครับ เออ เกม save หน่อย โอเคนะครับ อ่า ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ กด subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าในส่วนของดาวเทอร่านี้ อืม สำเร็จแล้วหรือว่าเล่นไม่จบยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นดาวใหม่นะครับ อ่า อยากได้ดาวอะไรก็ ลองเม้นต์มานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ